โอเคนะมันก็พี่สไปร์วันนี้แล้วก็อยู่กันในเกม Minecraft เลยใช่ไหมครับทุกคน
ใช่แล้ว
ใช่
วันนี้เราก็จะไปเตะด้วยแล้วก็เลยใช่ไหมครับฮะ
ฮะ
เออ
เพราะว่า
อยู่แล้ว
ไอ้พวกผมฟาร์มของมาเต็ม steam เลย ไม่เชื่อก็ดูจากชุดน้องมานะครับน้องมาก็แบบว่าผสมผสานแมนนี่เฮีย
<laughs> วางเลยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นให้เป็นเหมือนวันสุดท้ายไอ้เหี้ยไปกันเถอะกูมึงรู้ไหมว่ากูไปหาจุด stronghold มาแล้วนะแบบโคตรใกล้บ้านเลย
5 minutes later.
ถ้ากูจำไม่ผิดมันอยู่ใกล้ ravine ไหมอยู่ข้างใต้ ravine น่าจะ ravine ตรงนี้มั้งถ้ากูจำไม่ผิดนะเดี๋ยวกูขอขุดให้น้ำมันลงไปหน่อยแป๊บนึงกูขอขุดน้ำอ้อยไต่ลงไปไงกูไต่ลงไปเฮ้ยนี่ไง
ไหน
stronghold นี่ข้างใต้เนี่ยนี่ไงนี่กูบอกแล้วกูเจอจริงไอ้เหี้ย
อุ้ยใกล้ขนาดนี้เลย
นี่ ไกลกันเลยไปพวกมึงขุด
ว้าวของ
เนี่ย
นะเฮ้ยคุณ
จริง
พวกมึงลงมาเลย
ตรงเลยวะ
เฮ้ยเราจะต้องตั้งจุดเกิดนะพวกมึงแป๊บนึงขอ
ฮะ
อืม
วางเตียงก่อนเอาสับตั้งจุดเกิด
โอเค
ตั้งตรงนี้เลย save เลยดูแคบจังเลยอ้าวมีแค่
เอาเลยครับพี่
โอ้ยมึง
นี้เองเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยแมลง
ไอ้อะ อ๋อ
เออเอา
แมลงเชี่ยโอ
ซิลเวอร์ฟีด้
ยแมลงเอ้ยขุดมันดิ
กูขุดเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยขุดไปเลยเฮ้ยไงประตูจุดจบไงเนี่ยเราก็แค่ต้องเอาไอ้เนี่ย
เดี๋ยวครับพี่
เฮ้ย ฟังเสียงดิเหมือนตัวเกดิบเลย
เยี่ยม
นี่โอ้ยไม่สว่างเลย
เอา อืม
เฮ้ย ที่
เอาปามัด
เฮ้ยพวกมึงกูมาแล้ว
ไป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 อืม
เฮ้ยพวกมึงกูจะมังกร
เอ้ยที่ไหน
เราจะต้องตอบบล็อกไปนะ
เราจะไปยังไงอ่ะมัน
ต่อบล็อกไปไง
โอเค
ต่อไป
ก็ต่อไปไง
เออไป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 
คิดยากอะไรว่าไปก็ต่อไปไง
ต่อไปให้กว้างๆเดี๋ยวกูต่อไปด้วย
ไม่กว้างเราต้องการความเสียวไม่ไป เสียวไง <laughs> ทำไมได้แม่มันดูโกรธจังเลยไอ้ตัวนั้นพวกมึงช่วยกูหน่อยมันจะ
เกี่ยวเที่ย
ถ้ากูต่อไปมันตีกูแน่ไอ้เหี้ย
ใครมันไปมองหน้ามันวะ
กูว่ากูยังไม่ได้มองมันนะ
ต่ออยู่อ่ะมัน
มันจะจีกูมัน
จะมอง มันดูกูปะวะหาละจะตีใครเอ่ยโดนกูหรือโดนมาร์ค
เฮ้ยหรือกูกันนะ
เอาโดนหมดแหละ
โอเคแล้วเราจะขึ้นยังไงอ่ะอาจจะต้องทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไปนะพวกมึงได้ไง
โอเค
เล่น
มังกร
อุ้ยไหน
เราต้องทำอะไรนะต่อบล็อกไปตีไอ้ตรงนั้นป้าไอ้กรงนั่นเดี๋ยวกูต่อไปตีอย่างนั้น
เว้นระยะ ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยไอ้มึง
อู้อู้อู้กูตายเฮียมันปล่อยควันเหม็นๆสิกูแย่แล้วไงแม่งเปิดมาเอากูเลย
ที่ปาก
หมิ่นนี่เฮีย
นี่กูยิงไงดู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 
กูเฮียอะไรคุณไม่เห็นไอ้เฮียกูต่อบล็อกอยู่ เชี่ยเกือบตายเฮีย น้ำอยู่ไหนกูจะย้อนลงไปกลัวมังกรมันจีลงไปตายเด้
เฮ้ยมังกร มังกร
มึงระวังนะ
กูจะตาย
มึงระวังนะมากมันจีมึงตายนะนี่อ้าวเจอ
แม่งยาโล่ใส่กูไอ้เหี้ย
บาย
มึงพังเสาหมดยังวะ
เกือบตาย ยังกูยิง
เหรอ แล้วเสาไหนบ้างอ่ะเอ้ยนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกูจะกลายตัวที่มันโกงโอเคไหมพวกมึงก็
เยอะอยู่ นู่นนู่นรอนู่น
วิ่งเล่นกับมันก่อนแล้วกัน
โอเคโอเคมาแล้วเฮ้ยโอ้ยโอเคเอลจีทัน
โอเค มึง
เปิดไปเปิดปากเออนี่
ระวังไว้
โอ้
ไงเหี้ยกูยิง
น้อง เอาไป
เพื่อนกูตาย
ตายแล้ว
โอเคเพื่อนกู
พวกมึงแย่แล้วสไปดูขี้ปากมันตายไปแล้ว
เฮ้ยกูยิงโดนมังกร
เออกูดูขี้เปล่าต่อแล้วเหี้ยชิบหายแล้ว
โอ
อืม้
ยลง
อุ้ยเหี้ย
กู
เลย
เกือบตก
ไม่ได้ต่อเหี้ย
อู้
นี่ทิวเนี่ยของมึงอ่ะใช่ป่ะ
เออกูเจอแล้วกูเจอแล้วของกู
ของมึง
ไอ้เหี้ยเป็นตัวแตกเลยของกูไอ้
ของมึงใช่ไหมเออ
แม่งชนกู
ตามกู
อันนี้
ตกแตกเลย
ตามล่ากู
ใส่ชุดก่อน
กูด้วย
ชุดตัวเองไปก่อนนะมา
กูหาตัวกูไม่เจอแป๊บนึงหาของกู
อันนี้ดาบเพชรใครวะ
โอ้เอา ไอ้ดาบกู
แต่ผมบังเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกมึงเสาเอ้ยเหลืออีกเสาหนึ่งพวกมึง เอ้ยเหลืออีกสองอันเดี๋ยวกูไปเอาเสาโกงนะโอเคไหมไปมามันกัน
ดิน
ได้เลย
จะใช่กันเลย
โอ้ย ทำอะไรมึงอย่า อย่า
เอ้ยไปเราจะต้องสร้างบังเกอร์นะ
เอาแล้ว
ไอ้
เออจริงเนี่ยนี่เลย
กูขุดก่อนไอ้เหี้ย
สร้างไหน
ของกูอยู่ไหนวะ
อ้าว ก็
โอ้ย
อย่ากูจะตาย
คนหนึ่งแม่งแบบไอ้เหี้ยแม่งมีปัญหากับ Enderman พวกกูไม่มีปัญหา Ender Dragon ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
กูว่าอะไร Enderman หายไปไหนหมด
กู
แม่งแบบไอ้เรื่องก้อนขี้ชนกูยิบหาย
ยังเหลืออีกอันนึงกูเห็นละเหลืออีกอันนึง
อยู่ตรงไหนอ่ะทิศไหนอ่ะ
ไม่ได้มีธนูด้วยหรอ
อยู่
อยู่ข้างเสาที่กูตีเลยใกล้ๆกันจะอยู่ถัดไปอีกนิดนึง
กูหาของกูเจอก่อนแล้วกูตายอยู่ไหนอ๋อตรงนี้เหรอโอ้โตครบเลยของโอ้แต่กระจายแต่กระจายแต่กระจายนะ
มี Ender Pearl มี Ender Pearl กูอาจจะได้อยู่เดี๋ยว
ล
กูกินข้าวก่อน
องฟาร์ม Enderman ดู
เอาหนึ่งสอง ชิว ใช่ปะเฮ้ยจะข่วยโอเคแต่กูสละชีวิต เพื่อนท่านเหนียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเห็นสไประเบิดตัวหนากูเลยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
แม่นเกิน
ไป
ไอ้พวกมึง
นี่ทำลายได้นะ
โจมตี ตึงตึงตึง
เอาเลยเว้ย
ไอ้ที่ตั้งไหนวะ
ตึงตึงโอ้เด็กอุ้ยเกือบตาย
หยิบก่อนแล้วกันไอ้แค่
ไอ้คุย กูจะสู้กับมันยังไง
กูเจอดาบใครไม่รู้เอาก็ด่าแล้วแหละ
ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้มันมาแล้ว
เฮ้ยกูจะฟ้องกูแล้ว
กูสาว
มันมาแล้ว
จะฟ้องกูแล้ว
ไอ้ได้จริงลงมาดิวะปล่อยดิขี้ปลาพวกมึง
ไหน เลิกพูดปาก
ไอ้ไปมีอาหารให้แบ่งกูหน่อย
โอ้จ้า กูมีเดนดี้ไลออนนี่แค่กูตายไปกับซากกูละ
ขโมยอาหารออกมาแล้วตอนนี้
กูไม่ได้มองมึงกูไม่ได้มองมึง
ไม่มาผีตายเลยวะ
กูขอยึดแม่ไอ้เหี้ยกูยึดไทเดนมึงเลย
ยึดเลย
ยึดเดนโบด้วย
โอ้ของกูอยู่ไหน Where's my
เฮ้ยกูตกโลก
อะไรไป
เย้
คนโง่เลยกูไปกู
เว้ย เอ้ยมึงอยู่นิ่งๆนี่มังกร
ของกูอยู่ไหน
มึงรู้ไหมมาสไปมาเอาของมึงแล้วสไปมันตกลงไปแล้ว
มึงหาเอาไว้อยู่ตายอ่ะ
โอ้ โอ้
ไม่
โอ้ไป
ตกโลกกูตกโลกเพราะไอตอนที่กูอะไรว่าเกิดใหม่ไม่เป็นไรเหี้ยของมันอยู่แถวนั้นแหละมันจะมีของที่กูตายล่าสุดเยอะ
ตกอยู่ไหนไวะไอ้เหี้ย
มาจะ respawn ไปแล้วก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยกูไม่รู้
คือไอ้พวกมึงมันเหลืออีกเสาหนึ่งมึงมันเหลืออีกเสาหนึ่ง
อาจจะอยู่ เอ้ยกู ไม่มีอาวุธอะไรกูต่อยแม่งไรเหี้ยกูต่อย
เออต่อยไม่ได้ต่อยมันเนี่ยจะขามันยังไงวะกูยังพังเสาเองไม่ได้เลยเสาไม่สูงไปไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูต่อยอะไร สู้ๆเพื่อน
ดาบเหล็กใครเนี่ยไม่เอา
โอ้โหโคตรสูง
ไปกดไทเดนตีนะ
นี่
ระวังไว้
รู้สึกมีประโยชน์มากกูต่อยมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยป้ายของอยู่บนนั่นเด้อ
เออไม่รู้ไอ้กูตายบนนั้นแหมจะกูทำไง
ไอ้เหี้ยของเต็มเลยไอ้เหี้ยของเต็มเสาเลย
มันไหนอะ มันไหน
ไอ้
เชียเชียเชีย
อุ้ย
เชีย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 มาไอ้ตัดมานี่นี่นี่เดี๋ยวจริงมาไอ้เหี้ย
กูโยนใส่เลย
ไอ้มึงสักคนตายแล้วค่อยหาต่อดีกว่า
จอดิ
ไอเดนกู ไปแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ไทเดนมันอยู่นี่ไทเดนมันอยู่นี่เนี่ยมาไทเดนด้วยไอ้เหี้ยแม่งโยนมั่วใช่ไหมเดี๋ยวมาก็จะมันเจ้ากูไป
ไอ้เมียมึงทุกเลย
อ้าว
เอ้ย
โอ้ my god เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจอดมันจอดมันจอด คอมโบคอมโบ เชียเชียโอ้
ตีมึงตาย
ไอ้เหี้ย
กูแขนกลคนพิการ
เหี้ยไอ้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 เหี้ยนี่
หมดเลย เจ้าของ
นี่เดี๋ยวกูคอมโบ คอมโบนรก
ยังทำไมกูไม่เห็นหลอดเลือดเลย
โอ้ กินอาหารแล้วกูตายเหี้ยเลือกไปในปัญหา
ต่อไปเมีย
มึงมาบอกกับกูมาบอกกับกูไปเอาไปเอามาตัด
เป็นเหี้ยอะไรกับกู เป็นเหี้ยอะไรกับกู
ไอ้เหี้ย
มากูมีประโยชน์กูมีประโยชน์กูมีประโยชน์
โอ
กูมีประโยชน์กูมีประโยชน์
้ย พุงมันใกล้ตายอ่ะเอ้ยตายแล้ว
เออดีกูมีประโยชน์
ไอ้เหี้ยเจอกูไอ้เหี้ย
ตายแล้ว
ไงวะอยู่นี่วาบ
โอ้
วาบ วาบ
ไม่บาป ไม่บาป โอ้ยจบแล้วจบแล้วเก็บเลยแล้วก็
วาบ
ให้มันวาร์ปก่อนแหละแล้วก็ไปเอาไฟอันเนี้ยเหมือนอันเนี้ยไอ้กาเวลอ่ะ
เหรอ นี่เอ้ยได้ใครแล้ว
อุ้ยได้ไข่แล้ว
ไม่
เชียโดดเลยโอ้ยไม่ครับ โอเคนะมาแล้วก็พี่ไปวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเกมมายคราฟเลยใช่ไหมครับทุกคน
ใช
แล้ว
่
วันนี้ก็น่าจะอันนี้ก็น่าจะเป็น part สุดท้ายเลยอะพวกเราปราบบอสไปแล้วใช่ไหมครับทุกคน
แล้ว
เนี่ยแล้วก็แบบปราบบอสแล้วขอไอ้ถือสะปิดซีรีส์เลยก็แล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย